คนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมแต่ละคนเนี่ยการรักษาจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งเต้านมว่าเป็นชนิดไหนนะถ้ารู้เร็วนะคะก็รักษาหายขาดได้ถึงแม้ว่ารู้ช้าเราก็มียารักษาอยู่ค่ะอย่ากลัวนะคะที่จะมาจะได้มาตรวจแล้วก็มีการรักษาตั้งแต่เริ่มต้น มะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ท่อน้ำนมแล้วก็เซลล์น้ำนมซึ่งมีการเจริญเติบโตผิดปกติทำให้มีการลุกลามนะคะกลายเป็นมะเร็งบางครั้งก็จะมีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองร่วมด้วยหลายๆคนเชื่อว่าเกิดเฉพาะผู้หญิงนะคะจริงๆแล้วผู้ชายก็พบได้ ถามว่าความเสี่ยงเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างนะคะอย่างเช่นคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนบางอย่างซึ่งส่วนมากก็จะสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศถ้ามีประจำเดือนเร็วหรือหมดประจำเดือนช้าก็จะมีภาวะที่มีฮอร์โมนเพศสูงอยู่นานเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะทำให้ตัวเซลล์เต้านมเนี่ยผิดปกตินะคะจนกระทั่งกลายเป็นมะเร็งได้คนที่มีบุตรในอายุที่เยอะหรือคนที่ไม่มีลูกเลยนะคะก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันก็ควรจะต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งแนะนำที่อายุ 40 ปีขึ้นไปแต่จริงๆแล้วในคนที่อายุน้อยนะคะ 20-30 ปีนะคะถ้าเกิดว่าตรวจเต้านมคลำแล้วผิดปกติอะค่ะแนะนำให้ตรวจหลังจากที่หมดประจำเดือนในแต่ละรอบเดือนเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เต้านมตรวจง่ายที่สุดแล้วถ้าเจอก้อนที่มันผิดปกติอะค่ะต้องมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งส่วนมากก็จะเป็นศัลยแพทย์ การตรวจเบื้องต้นนะคะตรวจตามเต้านมทั้งสองข้างโดยคลำรอบๆหัวนมเลยนะคะว่าไม่มีก้อนอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านอกจากจะตรวจที่เต้านมแล้วก็ต้องตรวจรักแร้ด้วยเพราะว่าปกติแล้วตัวมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะเวลากระจายมักจะกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ทีนี้อาการอย่างอื่นๆที่นอกจากจะเป็นเรื่องของก้อนแล้วเนี่ยอาจจะมีบางคนหัวนมผิดรูปหัวนมบุ๋มหรือผิวหนังผิดรูปแดงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการปวดที่เต้านมได้บ้างแต่ละคนจะมีอาการที่นำมานี่แตกต่างกันแต่อย่างไรก็ตามก็มาตรวจกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญเนี่ยจะดีกว่า จริงๆการตรวจคัดกรองค่ะมีหลายรูปแบบแบบแรกก็คือตรวจโดยตัวคนไข้เองอันดับที่2ก็จะเป็นการตรวจโดยแพทย์ทีนี้ในกรณีที่ทำทั้ง2วิธีแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเต้านมเนี่ยอาจจะบอกค่อนข้างลำบากเราก็จะมีการตรวจวิธีอื่นนะคะซึ่งจะเฉพาะเจาะจงลงไปเช่นการทำแมมโมแกรมหรือว่าการทำอัลตราซาวด์เต้านมทีนี้ในรายละเอียดว่าจะทำเมื่ออายุเท่าไหร่คือถ้าเป็นการตรวจคัดกรองเราก็จะทำที่อายุ40การวินิจฉัยมะเร็งเต้านมอะค่ะเราก็ไม่ได้ใช้ยีนเราใช้ชิ้นเนื้อจากเต้านมมากกว่าแต่ทีนี้ถามว่าทำได้ไหมนะปัจจุบันถ้ามีประวัติครอบครัวหลายๆคนเป็นนะคะก็แนะนำให้คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยไปตรวจยีนได้ทีนี้ยีนเองเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายตัวตัวที่เจอบ่อยๆก็คือ BRCA 1 กับ 2 ซึ่งมีการกลายพันธุ์ซึ่งตัวนี้จะสัมพันธ์กับนอกจากเต้านมแล้วก็รังไข่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรวจแล้วเจอเนี่ยก็จะมีวิธีการรักษาต่อเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งเต้านมในข้างถัดไปหรือว่าเป็นมะเร็งรังไข่นอกจากนี้ญาติๆทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็มีความเสี่ยงที่จะถ่ายทอดกันมาก็แนะนำให้ตรวจญาติด้วย ทีนี้ในเรื่องของการรักษาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นคร่าวๆอยู่ 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการผ่าตัด ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของฉายแสง แล้วก็ส่วนที่ 3 จะเป็นเรื่องของการใช้ยา ซึ่งการรักษาโดยยาก็มีทั้งเรื่องของยาเคมีบำบัด ยาต้านฮอร์โมน แล้วก็ยามุ่งเป้า ส่วนมากการผ่าตัดเนี่ยจะใช้ในคนที่เป็นระยะแรกก็คือ 1 2 3 ซึ่งผ่าตัดก็มีทั้งผ่าทั้งเต้าเลย หรือว่าการรักษาโดยการสงวนเต้าก็คือตัดเฉพาะตัวก้อนมะเร็ง แต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ก็คงต้องคุยกับทางศัลยแพทย์ที่เป็นคนผ่าตัดเรื่องของการฉายแสงนะคะใช้รังสีรักษา จะทำในกรณีที่ก้อนใหญ่ๆ มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลือง ส่วนเรื่องของการฉายรังสีจะกี่ครั้งนะคะ ก็คงต้องไปคุยกับทางอาจารย์ที่เป็นรังสีรักษา การใช้ยาก็ที่บอกไปแล้วว่าจะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือเรื่องของยาเคมีบำบัด ยาต้านฮอร์โมน แล้วก็ยามุ่งเป้า คนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมแต่ละคนเนี่ยการรักษาจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งเต้านมว่าเป็นชนิดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคือก่อนจะมีการรักษาหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยค่ะ ชิ้นเนื้อจะเป็นตัวบอกว่าเราจะได้รับยาตรงสูตรไหนสำหรับมะเร็งเต้านมนะคะ ถ้ารู้เร็วนะคะ ก็รักษาหายขาดได้ ถึงแม้ว่ารู้ช้าเราก็มียารักษาอยู่ค่ะ อย่ากลัวนะคะที่จะมาจะได้มาตรวจแล้วก็มีการรักษาตั้งแต่เริ่มต้น ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยดีขึ้นจริงต้องบอกว่าอย่ากลัวเลยนะคะ ก็มาตรวจเถอะค่ะ